คลิปนี้นะคะถ่ายไว้ตอนน้องตอนสองเดือนกว่าค่ะ ก็น้องอยากนั่งแล้วก็เริ่มพยายามนั่งแล้วนะคะ ทางเราก็เลยคิดว่าเราควรจะต้องหาอุปกรณ์เสริมมา ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะซื้ออะไรดีก็คือดูหลายรุ่นเหมือนกัน ก็เลยกะว่าจะลองแบบที่หัดนั่งแบบเป่าลมอะค่ะมาให้น้องดูก่อน และถ้าดีหรือไม่ดียังไงก็ค่อย step ขึ้นไปที่มันเป็นแบบเออของดีๆอีกทีหนึ่งอะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า อ่าที่หัดนั่งเป่าลมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer.
คลิปนี้นะคะต้องขออภัยในความเรียวในความสดนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเขาตื่นเต้นมากพอของมาส่งเนี่ยเขาก็ต้องการให้แบบว่าแกะเลยแกะเลยให้ลูกเล่นเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องทำการแกะเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ นี่ก็แกะออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วเขาบอกว่าให้ปั๊มลมเนี่ยใช้มืออย่างนี้เลยอะกด กดกดเอาอะค่ะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ปั๊มลมนะคะ เดี๋ยวตู่ก็จะลองปั๊มปั๊มดู ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะมีลมเข้านะคะ แต่ก็พอทำไปสักพักสักพักอะค่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่าเออ มันก็ลมเข้าได้จริงเนอะ นี่ก็คนเก่งค่ะ สุดหล่อ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ อยู่ข้างๆ ตื่นเต้นมาก อีแม่ก็ปั๊มไปนะคะ ปั๊มไป ความที่ป๊าป๊าอยากให้ทำเลย ไม่ได้มีการเขียนสคริปต์ใดๆ สดๆเลยค่ะ นี่นะ สักพักหนึ่งมันก็เออได้นะ
เริ่มพองนะคะเริ่มพองนะคะเริ่มพองค่ะ
ลมเข้าแล้วนะ อ่า
น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะ
คนข้างๆก็ดุกดิกดุกดิกเร่งจ้างเลย ดูความสดนะคะ ความรกขออภัยอย่างยิ่ง อืม แต่ก็เอาเหนื่อยเหมือนกันนะคะ กว่าจะเต็มเนี่ย สงสัยจะไม่ได้ทันใจลูกแน่ๆเลย นี่แม่ก็รีบสุดๆเลยค่ะ จริงๆอ่ะมันมีของยี่ห้อตัวอาร์
มาแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
เนอะเออ
แต่ว่ามีคนใจร้อนใจร้อนใช่ไหมคะ
ออกมาแล้วสวยเนอะ พอใช้ได้ที่มันจะแพงๆอะค่ะ
ใจร้อนใช่ไหมลูก
เราก็ยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อเนอะ เราก็เลยลองซื้อแบบ ของจีนมาก่อนอะไรเงี้ย อ่ะ อีพ่อ อีพ่อ อีพ่อมาปั๊มแล้ว อีพ่อไม่ได้ดั่งใจ อีพ่อรีบ คนนี้ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะ
เป็นไงลูกหืออยากนั่งยังครับหือ
อยากเล่น
อยากนั่งยังครับ
อยากเล่น โอ้โห อยากเล่น อยากเล่น
ป๊าป๊าทำให
พ่อก็ปั๊ม้เอา ปั๊มเอาค่ะปั๊มใหญ่เลย้ค่ะ
หือ โอ มีหนุ่มสนใจใหญ่เล
โอ้โหสองคนพ่อลูก
ย เอ อ เออ เสร็จแล้วนะคะ
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
เป็นไงลูกชอบไหมคะ
ก็พอใช้ได้นะคะ แต่ว่าเรายังปั๊มลมไม่ได้เต็มที่มันก็เลยดูไม่ balance นะคะ แต่น้องก็เออพอนั่งได้ ก็ต้องคอยประคองคอไปนิดนึงก่อน
ยังไงอ่ะ
เพราะว่าคอก็ยังไม่ค่อยแข็งเนอะ นี่ก็จับมานั่งเล่นกับเพลยิมค่ะ ก็ดูน้องสนุกสนานดีนะคะ ก็แนะนำนะ ถ้าใครกำลังจะหาซื้อเก้าอี้หัดนั่งเนี่ยค่ะ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็ซื้อแบบนี้ก่อนก็ได้ ตัวซื้อจากแอปส้มร้อยกว่าบาทเอง เดี๋ยวถ้าดีไม่ดียังไงก็ค่อยอัปเกรดไปเรื่อยๆค่ะ
Summer and after fall, I'll keep you all summer and after.